بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลก ตามที่ ท่านศาสนทูตแห่งพระเจ้า คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้นั้น เป็นเรื่องที่ ชาวโลกไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ถึงความเป็นจริงของมัน เพราะแต่ละสัญญาณ แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วคนที่พูด ก็ไม่ได้พูดในยุคนี้ แต่ได้พูดเมื่อ14ศตวรรษที่แล้ว 1,430 ปีที่แล้ว ที่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกได้สอนแก่ประชาชนในยุคนั้น มีการบันทึกคำพูด ของท่าน สืบทอดต่อกันมาเป็นรุ่นๆ จนกระทั่งมาถึงในยุคของเรา และเราก็พบว่าเหตุการณ์ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ไม่มีแม้แต่เหตุการณ์เดียวที่มันเป็นเท็จ ไม่มีแม้แต่เหตุการณ์เดียวที่เป็นเรื่องไม่จริงที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลก วันนี้เรามาถึงสัญญาณที่ 23 ซึ่งเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นจริง แต่ว่าความชัดเจนของมันนั้น อาจจะต้องรอระยะอีกระยะหนึ่ง มันจึงจะเกิดความชัดเจน แต่ว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันก็เริ่มเกิดชัดแล้วนะครับเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้รับรู้ถึงสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณนี้นะครับบรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุป ตามหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า วันเวลาเนี่ยจะเร็วขึ้น แต่ละชั่วโมงจะผ่านไปเร็วดังพริบตา นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูถึง วจนะหรือคำกล่าวที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูในรายละเอียดนะครับว่าเหตุการณ์อันนี้มันเกิดขึ้นหรือยัง มันเป็นจริงไหมตามที่ คนที่ชื่อมุฮัมมัดคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คนนี้ ที่เป็นศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้เมื่อ14ศตวรรษที่แล้วนะครับ อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตะกูมุสซาอะฮ์ฮัตตายะตะกอรบุซซะมาน ฟะตะกูนุสซะนะฮ์กัชชะฮร วะยะกูนุชชะฮรกัลอุสบูอ วะตะกูนุลอุสบูอกัลเยามิ วะยะกูนุลเยามกัสซาอะฮ์วะตะกูนุสซาอะฮ์กัดฎอรบะติบิลหะดีษ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม เป็นหะดีษที่มีสายรายงานที่ถูกต้องเป็นหะดีษที่แข็งแรงมาก หะดีษนี้มีใจความว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วันกิยามะห์หรือวันอวสานของโลกนี้จะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนั่นก็คือวันเวลาเนี่ยจะเร็วขึ้น จนผู้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า1ปีเนี่ยผ่านไปเร็วเหมือน1เดือน1เดือนเนี่ยจะผ่านไปเร็วเหมือนกับ1สัปดาห์1สัปดาห์เนี่ยมันจะผ่านไปเร็วเหมือนกับ1วัน แล้วก็เวลา1วันเนี่ยมันจะผ่านไปเร็วเหมือนกับ1ชั่วโมง และเวลา1ชั่วโมงมันจะผ่านไปแบบพริบตาเหมือนกับการเอาเหล็ก2ท่อนมาตีกันแล้วมันก็เกิดประกายไฟมาแวบหนึ่ง นั่นแหละ1ชั่วโมงจะมีความเร็วเหมือนกับสิ่งนั้นที่ท่านนบีได้เปรียบเทียบเอาไว้ สิ่งต่างๆที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ในหะดีษบทนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ โลกนี้กำลังดำเนินไปสู่ยุคนั้นแล้ว เราเกิดความรู้สึกว่าวันเวลาแต่ละวันเนี่ยมันเร็วเหลือเกิน ถ้าพี่น้องไม่เชื่อพี่น้องลองไปส่องกระจกดูนะครับ เราเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว บางคนอายุเข้าเลข5ไปแล้วไปส่องกระจกดูโอ้โห50ปีมาแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยเร็วไหมเร็วครับพี่น้อง เมื่อปีกายเนี่ยถือศีลอดกัน เผลอแป๊บเดียวนะครับถือศีลอดในปีนี้จะมาถึงอีกแล้ว บางคนเนี่ยของปีกาเนี่ยยังถือช้ายังไม่หมดเลยปีนี้ถือศีลอดกำลังจะเข้ามาอีกแล้ว วันเวลามันเร็วขึ้น มันเร็วขึ้น อีกหะดีษหนึ่งท่านอิหม่ามบุคอรีได้รายงานเอาไว้นะครับ บันทึกนะครับโดยในหนังสือของท่านเนี่ยมีบันทึกอย่างชัดเจน รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านนบีได้กล่าวว่าลาตะกูมุสซาอะฮัตตายะตะกอรบุซะมานเป็นหะดีษบทสั้นๆท่านนบียืนยันอย่างชัดเจนว่า วันกิยามะห์วันอวสานโลกจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าวันเวลาเนี่ยมันจะเร็วขึ้น นะครับแล้วก็รายละเอียดก็อยู่ในหะดีษบทแรกที่บอกเอาไว้ก็คือวันเวลาจะเร็วขึ้น1ปีเสมือนกับ1เดือน1เดือนจะผ่านไปเร็วเสมือนกับ1สัปดาห์1สัปดาห์จะผ่านไปเร็วเสมือนกับ1วัน1วันเหมือนกับ1ชั่วโมงแล้วก็1ชั่วโมงเร็วดังพริบตาเหมือนกับการเอาเหล็ก2ท่อนมาตีกันแล้วก็เกิดประกายไฟมาแป๊บหนึ่ง ทีนี้ ในรายละเอียดที่บรรดาอุลามะได้อธิบายเอาไว้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันเวลา บรรดาอุลามะได้อธิบายว่าคำว่าวันเวลามันจะเร็วขึ้น ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจำนวนชั่วโมงของแต่ละวันเนี่ยมันจะลดน้อยลง วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮ์ให้ความยุติธรรมนะ คนจนก็ได้24ชั่วโมง คนรวยก็24ชั่วโมง นักการเมืองมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนก็24ชั่วโมงพระมหากษัตริย์ก็ได้เวลามา24ชั่วโมงทุกคนทั่วโลกนี้มนุษย์ทุกคนได้มาเท่าๆกัน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ย24ชั่วโมง การที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า ความว่าวันเวลามันจะเร็วขึ้นไม่ได้หมายความว่าจำนวนชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยมันจะลดน้อยลงไม่ใช่ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรู้สึกของมนุษย์ก็คือเป็นแนวคิดนะครับ เป็นเรื่องที่มนุษย์เนี่ยมองว่าการงานที่อยู่ในตัวเองนี่นะครับมันมีมากมายเหลือเกินอันเนื่องมาจากจิตสำนึกของคนเหล่านั้นเนี่ยทุ่มเทอยู่กับเรื่องของปัจจัยยังชีพ ทุ่มเทอยู่กับเรื่องของ การดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้จนกระทั่งงานเนี่ยมันมากมาย เวลาที่ผ่านไปมันก็เหมือนกับว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอได้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอ เหมือนกับคนรวยเนี่ยพี่น้อง รวยขนาดมีเงินเป็นร้อยๆล้านก็อยากจะได้อีกร้อยๆล้าน ถ้ารวยมาถึงกระทั่งมีเงินเป็นพันๆล้านก็อยากจะได้อีกพันๆล้าน จนในที่สุดก็ทุ่มเทชีวิตไปกับการกอบโกยหาเงินมาสะสมเอาไว้ และเวลามันก็หมดไป เวลาเนี่ยมันจะหมดไปในความรู้สึกของมนุษย์ด้วยความรวดเร็วมากตามที่แนวหนึ่งของบรรดาอุลามะที่ได้อธิบายเอาไว้ตรงนี้ ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องครับ เรื่องของการเวลาเนี่ย ในความรู้สึกว่ามันจะมีความเร็ว หรือว่ามีเวลาแต่ละวันเนี่ยน้อยลงเกิดขึ้นกับคน หลายๆกลุ่มแล้ว คนที่เป็นนักการเมืองคนที่เป็นนักธุรกิจคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ค้าขายแล้วก็มีธุรกิจที่ยุ่งเหยิงนี่นะครับเกิดความรู้สึกแล้วนะครับว่าวันเวลาที่ผ่านไปนั้นมันรวดเร็วเหลือเกิน ปีนึงเนี่ยแป๊บเดียวเดือนนึงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง แต่ละวันเนี่ยมันแป๊บเดียว แล้วมันก็หมดวันไปแล้ว แต่สิ่งที่มนุษย์น่าจะคิดได้ในเรื่องนี้ก็คือว่าวันหนึ่งที่หมดไป อาทิตย์หนึ่งที่หมดไปเดือนหนึ่งปีหนึ่งที่หมดไปเนี่ย ชีวิตของเราก็สั้นลง ทำไมไม่คิดตรึกตรองในเรื่องนี้ให้มากๆแล้วก็ผลักดันตนเองเนี่ยไปสู่การกระทำแต่เป็นสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แม้ว่าวันเวลามันจะเร็วขึ้นตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ มันก็ไม่ได้เป็นผลกระทบอะไรกับอีหม่านของเรา กับการทำความดีของเราเพราะจำนวนชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้ลดทุกคนได้พร้อมๆกันเหมือนๆกัน24ชั่วโมงในแต่ละวัน บางคนใน24ชั่วโมงเนี่ยนะครับได้บริหารเวลาไปในทางที่มีประโยชน์อย่างมาก แต่บางคนเนี่ยนะครับ ด้วยความยุ่งเหยิงกับเรื่องของ การกอบโกยอย่างบ้าคลั่ง จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะสังเกตได้อีกนะครับว่าแต่ละวันที่ผ่านไปนั้นเนี่ย บางทีนะครับเรายังทำอะไรยังไม่เท่าไหร่เลย วันเวลาก็หมดลงพอวันต่อไปอยากจะเร่งงานตรงนั้นให้มันหมดให้มันเสร็จสิ้นสักที งานก็ไม่เสร็จเวลามันก็หมด นะครับสิ่งที่เป็นความรู้สึกตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในสังคมของเราในความรู้สึกของคนบางกลุ่ม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้พูดถึงเรื่องของเวลานี้ไว้มากมายเหลือเกิน และความสำคัญของเวลาเนี่ยนะครับในฐานะที่ท่านนบีได้พูดว่าวันเวลาจะเร็วขึ้นในยุคท้ายๆเนี่ย ท่านนบีจึงกำชับผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยให้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเนี่ยให้มากๆเวลาที่เราได้มาในแต่ละวันเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะต้องจัดสรร ในเรื่องของการบริหารตรงนี้ให้รัดกุมให้ละเอียด ถ้าไม่ได้จัดสรรนะครับ เราก็จะพูดว่าเวลามันน้อยไม่มีเวลาหรอกที่จะทำความดี ละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาก็ไม่ได้ เพราะอ้างว่าเวลามันน้อยต้องทำมาหากินต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จนหมดเวลาไปในแต่ละวันโดยที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แต่ท่านนบีเนี่ยสอนให้เราเนี่ยกำชับแล้วก็บริหารเวลา แล้วก็หา หมายถึงว่าจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาใจใส่ไม่ใช่ใช้ชีวิตไปในแต่ละวันโดยที่ไม่ได้มีการจัดสรรเวลาแห่งชีวิตเลย เพราะเรื่องของเวลานั้นนะด้วยความสำคัญของมันเนี่ยอัลลอฮ์ ใช้สิ่งนี้ที่เป็นสิ่งถูกสร้างของพระองค์สาบานยืนยันไว้ในอัลกุรอาน เช่นอัลลอฮ์กล่าวว่าวัลอัศริ ขอสาบานด้วยกาลเวลา หมายถึงเวลาอาซัรเวลายามเย็น บางอายะของอัลกุรอานบอกว่าวัชชัมซิวะดุฮาฮาขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์และเวลายามสาย บางอายะของอัลกุรอานก็ใช้กลางคืนเวลากลางคืนมาเป็นสิ่งที่ยืนยันในสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้สร้างขึ้น บรรดาอุลามะจึงได้ อธิบายตรงนี้นะครับว่านั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการที่จะกำชับ ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเห็นความสำคัญของวันเวลา วันเวลาจึงเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเอาใจใส่ ถ้าปล่อยปละละเลย มันจะเกิดความรู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินจนกระทั่งไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแต่ละวัน บรรดาอุลามะจึงได้นำเสนออย่างนี้นะครับว่าวันเวลาที่เราได้รับมาแต่ละคนเป็นความยุติธรรมที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราได้มาเท่าๆกันก็คือคนละ24 ชั่วโมง ควรที่จะแบ่งเวลาออกเป็น3ช่วงด้วยกัน ได้แก่1 8ชั่วโมงเนี่ย เอาไว้ทำมาหากิน8ชั่วโมงนะครับไปทำมาหากิน ก็ตรงกันนะครับในสถานที่ทำงานในแต่ละแห่งก็ทำงานให้แก่สถานที่นั้นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือ รัฐวิสาหกิจหรือบริษัทนะครับหรือโรงงานต่างๆก็ทำงานกันวันละประมาณ8ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยเอาไปทำมาหากิน ในอุลามะแนะนำให้จัดสรรเวลาในแต่ละวันทำตามนี้นะครับ8ชั่วโมงต่อมา ควรอย่างยิ่งที่จะต้องเอามาไว้นอนหลับพักผ่อน ก็คือ8ชั่วโมงเนี่ยนะครับใช้นอนหลับพักผ่อน หรือบางคนบอกว่าฉัน8ชั่วโมงไม่พอจะเอา10ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่า3ส่วนที่อุลามะนำเสนอก็คือ8ชั่วโมงเอาไปทำมาหากินทำภารกิจที่เป็นการแสวงหารายได้แสวงหาปัจจัย8ชั่วโมงต่อมาเนี่ยเอาไว้มาพักผ่อนอีก8ชั่วโมงที่เหลือเนี่ย ท่าน ผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านเคยนั่งตรึกตรองบ้างหรือเปล่าว่า8ชั่วโมงที่เหลือนั้นเอาไปทำอะไร เราใช้ไป2ส่วนละ8ชั่วโมงเอาไว้พักผ่อน8ชั่วโมงเอาไว้ทำมาหากินอีก8ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เอาอาจจะไม่แบ่งแบบนี้ก็ได้ พี่น้องบางคนบอกว่า10ชั่วโมงเอาไปทำมาหากินเอา10ชั่วโมงเอาไปทำมาหากิน10ชั่วโมงเอาไว้พักผ่อนเอา10ชั่วโมงเอาไว้พักผ่อนอีก4ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเอาไปทำอะไร ดูโทรทัศน์กันใช่ไหม นั่งคุยกันตามร้านน้ำชาใช่ไหมไปเที่ยวเตะตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมใช้เวลาไปโดยไร้ประโยชน์ใช่ไหม4ชั่วโมงที่เหลือ หรือตามที่บรรดาอุลามะได้แบ่งเอาไว้ก็คือ8ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยจะทำอะไรเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้คิดกัน พอไม่ได้คิดปั๊บก็มีเวลาเหลือก็ดูวิดีโอ มีเวลาเหลือก็ฟังเพลงมีเวลาเหลือก็อาจจะเตะฟุตบอลบ้างเอาละอาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างร่างกายแข็งแรง แต่บางคนมีเวลาก็ไปเดินเตะตามห้างสรรพสินค้ามีเวลาก็ไปคุยกับเพื่อนโทรศัพท์คุยกับเพื่อนนั่งดูอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปดูรูปโป๊เข้าไปดูเว็บไซต์ต่างๆที่ลามกอนาจารฆ่าเวลาของชีวิตให้หมดไปโดยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น8ชั่วโมงที่เหลือเราทำอะไร อย่าลืมนะ8ชั่วโมงเอาไปทำงาน8ชั่วโมงพักผ่อน8ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเคยจัดสรรในส่วนนี้บ้างไหมทั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับว่ากอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ได้ตรัสว่า ยับนะอาดัม โอ้ลูกหลานของอาดัม โอ้มวลมนุษย์ทั้งหลาย ตะฟัรรักลิอิบาดะตีอัมละกอลบะกะกีนันวัมละยะไดกะริสกอน สู่เจ้าทั้งหลายจงหาเวลาจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉัน แล้วเมื่อท่านทำอย่างนี้แล้ว ฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข วัมละอย่าได้กริสกอนแล้วก็จะทำให้การขนขวายด้วยน้ำมือทั้งสองของเจ้านั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยริสกี หมายความว่าเมื่อมีเวลาที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ จัดเวลาแห่งการอิบาดะห์ที่เราจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้ความสุขเกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตอัลลอฮ์จะให้ริสกีไหลมาเทมา เราเคยสนใจเวลาแบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้ายังไม่เคยสนใจไม่เป็นไรพี่น้อง ต่อไปนี้ ในเมื่อท่านนบีบอกว่าสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งวันเวลาจะเร็วขึ้นแต่ชั่วโมงจะผ่านไปชั่วพริบตาและมนุษย์ก็จะไม่เห็นคุณค่าของเวลาเมื่อท่านนบีพูดตรงนี้แล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ ในการที่เราจะได้ครุ่นคิดในเรื่องนี้ว่าเวลาของชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่ามากอย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ ลองเขียนดู เขียนแผนทำความดีประจำวัน นะครับเช่นเราเขียนแผนทำความดีประจำวันเอาไว้นะครับว่าตื่นนอนขึ้นมาเราจะอ่านดุอาตอนตื่นนอน หลังจากนั้นเราจะไปอาบน้ำละหมาดหลังจากนั้นเราจะละหมาดสุนัตก่อนละหมาดซุโบฮ์หลังจากนั้นเราจะละหมาดซุโบฮ์หลังจากนั้นเราจะอ่านดุอาหลังจากอ่านดุอาแล้วเราจะอ่านกุรอานสัก5นาทีหลังจากอ่านกุรอานสัก5นาทีแล้วเราก็จะไปทำภารกิจส่วนตัวเราเขียนแผนต่างๆเหล่านี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนแล้วก็พยายามแทรกความดีต่างๆเข้าไปในแผนของเราในแต่ละวัน ลองทำสักอาทิตย์ละวัน เพื่อที่จะสามารถจัดสรรเวลาเพื่อการประกอบศาสนกิจ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมบูรณ์ในแต่ละวัน ถ้าเราไม่เคยทำอย่างนี้เลยก็แปลว่าเราเนี่ยบริหารเวลาไม่เป็นเพราะว่าหะดีษของท่านนบีบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าหน้าที่ของผู้ศรัทธานั้นจะต้องจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่าเอาเวลาไปใช้ทั้งหมด ยุ่งกับดุนยาเพียงอย่างเดียวต้องมีเวลาว่างเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วชีวิตจะดำเนินไปสู่ความสุขแล้วชีวิตจะดำเนินไปสู่การพัฒนาที่ดีตามสิ่งที่อัลลอฮ์จะเมตตาให้ สัญญาณวันกิยามะห์หรือสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณที่23ที่เราได้พูดคุยกันตรงนี้เน้นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาอุลามะก็ได้ให้ข้อสรุปเอาไว้นะครับว่าสัญญาณนี้เกี่ยวข้องกับเวลาคือวันเวลาจะเร็วขึ้น แต่ละชั่วโมงจะผ่านไปเร็วดังพริบตา แล้วเวลาก็จะผ่านไปด้วยความรวดเร็วถ้าเราไม่สนใจมัน มันก็จะผ่านไปด้วยความรวดเร็วแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ขาดทุนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์